ก็ในคนเดินตอนที่แล้วนะหลังจากที่อีคุยเนี่ยก็รู้ว่าแม่ของตนจะมานางเนี่ยก็เป็นเครียดเลยนางก็เลยโทรไปถามน้าว่านี่เรื่องจริงหรือเปล่าเขาจะมาจริงๆหรอน้าก็บอกว่าใช่ตอนนี้เนี่ยอยู่หน้าโรงเรียนแล้ว ไอ้พระเอกอ่ะมันก็ไม่อยากให้แม่นะเห็นลินโยเนาะก็เลยบอกให้น้าเนี่ยพากลับไปก่อนน้าเนี่ยก็เลยนัดไอ้พระเอกมาอีกทีตอนเย็น คนน้าเนี่ยก็บอกไปเนาะว่าไม่ช้าก็เร็วเนี่ยต้องได้เจอกันฉันคิดว่านะพาลินโยเนี่ยไปเจอแม่ของนายแล้วเคลียร์ทั้งหมดให้มันดีกว่านะไอ้พระเอกที่ได้ยินเนี่ยก็เลยเชื่อคำน้าเนาะเพราะว่าสักวันหนึ่งเนี่ยแม่ก็คงต้องรู้ว่าเราเนี่ยกำลังคุยคุยกับลินโยอยู่พระเอกเนี่ยก็เลยชวนนายเอกไปที่บ้านนายเอกมันก็เลยตอบตกลง ภาพเนี่ยก็เลยตัดมาที่บ้านของไอ้พระเอกเนาะ ไอ้พระเอกด้วยความที่นางก็เป็นคนรวยเงี้ยบ้านก็คือคฤหาสน์หลังนึงพอมาเจอเนี่ยอีคนแม่ก็เปิดตัวปันว่าเป็นแบบนักแสดงละครเวทีคนแม่เนี่ยก็เข้าไปหาลินโยแล้วก็ถามว่าเธอน่ะเหรอคือเพื่อนของลูกฉัน ลินโยที่เห็นเนี่ยก็คือตกใจหนักมากๆเลยอยู่ดีๆลินโยเนี่ยก็เข้าไปขอลายเซ็นคนแม่เนี่ยก็เป็นงงอีพระเอกเนี่ยก็งงเช่นกันลินโยก็บอกว่าผมติดตามคุณมาตลอดเลยคุณคือนักแสดงในโรงละครเวทีผมแล้วก็แม่ชอบคุณมากๆขอลายเซ็นหน่อยนะครับเดี๋ยวจะเอาไปให้แม่อีคนแม่ของรีคุยเนี่ยที่เห็นว่าเออมีแฟนคลับติดตามมาเนี่ยก็เป็นปลื้มเนาะเพราะว่านางเนี่ยก็ in love แล้วก็รักในการแสดงละครเวทีพอรู้ว่าเออมีแฟนคลับจากประเทศนี้ด้วยเนี่ยก็ภูมิใจ ตอนแรกนะก็กะว่าจะหาเรื่องสักหน่อยที่มาแบบเออเป็นเพื่อนกับลูกฉันอะไรประมาณนี้แต่พอรู้ว่ามีมนุษย์เนี่ยติดตามละครเวทีก็อ้าวไม่หาเรื่องแล้วแถมให้ลายเซ็นชวนกินข้าวด้วยก็คือหลินโยมัดใจแม่ผัวได้แล้วหนึ่งเนาะอีคนแม่เนี่ยก็พาหลินโยเนี่ยไปกินกับคงกับข้าวเต็มไปหมดเลยเนาะเออแต่นางก็ไม่กินเพราะว่าพระเอกมันก็บอกแล้วว่าเออลินโยรู้หมดแล้วนะว่าเราเป็นอินคิวบัสแล้วไม่กินนู่นไม่กินนี่คนแม่ก็บอกโอ้งั้นลินโยก็กินให้หมดเลยนะลูก ภาพเนี่ยก็ตัดไปที่ตอนเย็นเนาะไอ้นายเอกเนี่ยก็กะว่าจะกลับบ้านแล้วคนขับรถเนี่ยก็เลยถามว่าให้ไปส่งไหมนายเอกเนี่ยก็แบบเหมือนกับว่าจะเกรงใจ สักพักอาเนี่ยหรือว่าพ่อของไอ้พระเอกอะไม่รู้เหมือนกันนะนางก็เดินมาแล้วก็บอกให้นายเอกนอนที่นี่ดีกว่าเพราะว่าตอนนี้มันดึกแล้วค้างบ้านเพื่อนก็ได้ นายเอกที่ได้ยินเนี่ยก็เลยแบบอืมก็น่าสนใจนะงั้นฉันค้างที่นี่กับนายแล้วกันนะไอ้พระเอกที่ได้ยินเนี่ยก็คือหน้าแดงเลยพระเอกมันก็เลยตอบตกลงแล้วก็บอกไปเนาะว่าลินโยเนี่ยจะนอนห้องเดียวกันกับผม คนพ่อหรือว่าคนอาเนี่ยก็ตอบตกลงเนาะก็ได้แล้วแต่เลย ภาพเนี่ยก็ทำให้เราเห็นเนาะว่าตอนเนี้ยทั้งสองวัยรุ่นเนี่ยก็คือมาอยู่ในห้องเดียวกันก็ไม่ต้องพูดเยอะเนาะเป็นแฟนกันแล้วเป็นผัวเป็นเมียกันมันก็จะทำอะไรกันอีพระเอกเนี่ยก็จ้องจะซี่อย่างเดียวเลยส่วนได้ซี่กันไหมก็ไม่รู้เพราะว่าภาพมันตัดนั่นเองภาพเนี่ยมันก็ตัดไปหาพวกผู้ใหญ่พวกผู้ใหญ่เนี่ยก็สงสัยเนาะว่าลินโยเนี่ยคือใครสักพักนึงเนี่ยก็มีคนไปหาประวัติของลินโยมาให้คนแม่ได้เห็นประวัติของลินโยเนี่ยก็แอบรู้สึกตกใจเหมือนกันเนาะเป็นเด็กที่ดูจะทรมานตั้งแต่เด็กๆเลยนะเกิดเรื่องอะไรกับเขาตั้งแต่เด็กๆถึงเป็นโรคอะไรขนาดนี้และได้หยุดเรียนไปตั้งสิบปีกว่าเลยเหรอ คนแม่ของอีคุยเนี่ยก็เริ่มรู้สึกเป็นห่วงลินโยเนาะเพราะรู้สึกเหมือนกับว่าร่างกายเขาดูอ่อนแอมากๆขนาดตอนที่ฉันเห็นแล้วฉันสแกนออร่าเขาเนี่ย เขามีอัตราฝัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และฝันร้ายอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมร่างกายเนี่ยยังอยู่เส้นเฉียดตายถ้ามีใครไปกินฝันของเขาเนี่ยแล้วทำให้ร่างกายอ่อนแอมีโอกาสสูงมากที่เขาจะตายเขาเป็นเด็กที่ร่างกายอ่อนแอมากถึงแม้ภายนอกจะดูเหมือนแข็งแรงคนแม่เนี่ยก็แอบเป็นห่วงเล็กๆภาพเนี่ยก็ตัดไปในตอนเช้าเนาะตอนที่ทั้งสองคนเนี่ยกำลังจะกลับหอมหาลัยคนแม่เนี่ยก็เอายาบำรุงเนี่ยให้ไอ้ลินโยเนี่ยเป็นถุงเลยเนาะแล้วก็บอกให้ลินโยเนี่ยเอาไปกินนะ ไอ้พระเอกที่เห็นอย่างนั้นเนี่ยก็รู้แล้วเนาะว่าแม่เนี่ยน่าจะเป็นปลื้มลินโยมากๆก็ดีใจถึงแม้ว่าคนแม่จะยังไม่รู้ก็เถอะนะว่าทั้งสองคนเนี่ยเป็นผัวเมียกัน พอกลับมาที่หอเนี่ยไอ้นายเอกก็เลยชวนไอ้พระเอกให้ไปนอนที่ห้องตัวเองพระเอกมันก็ตอบตกลงพอนายเอกเข้ามาในห้องเนี่ยแล้วกะว่าจะฉีกยันออกอยู่ดีๆร่างกายของนายเอกเนี่ยก็แบบหัวใจเต้นรัวมากๆแล้วก็เหมือนมีอะไรสักอย่างเนี่ยกดทับหัวใจนายเอกเนี่ยก็ไอออกมาเนาะซึ่งฮีก็ไอออกมาเป็นเลือดเลยจ้าไอ้พระเอกที่เห็นเนี่ยก็ตกใจมากๆเลยก็เลยเข้าไปถามว่าเกิดอะไรขึ้นนายเอกเนี่ยก็หมดสติไปแล้วพระเอกเนี่ยก็กะว่าจะพานายเอกบินไปที่โรงพยาบาลแต่ก่อนจะบินไปก็รู้สึกถึงอะไรบางอย่างที่มันอยู่ในหัวใจของนายเอกไอ้พระเอกเนี่ยก็เลยใช้พลังเวทตัวเองเนี่ยควักมันออกมา ปรากฏว่าสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยคืออสรพิษกินฝันนั่นเองพระเอกที่เห็นก็ตกใจมากคือของพวกนี้เนี่ยมันเป็นคำสาปจากอินคิวบัสและอินคิวบัสตัวไหนเนี่ยสาปนายเอกไอ้พระเอกมันก็สงสัย ไอ้พระเอกอ่ะก็เลยพานายเอกไปที่บ้านของตัวเองเนาะไปเจอกับอาแล้วอาเนี่ยก็เลยพานายเอกอ่ะไปที่เอ่อโรงพยาบาลของอินคิวบัสคนหมอเนี่ยก็บอกเนาะว่านายเอกเนี่ย ได้มีงูอสรพิษงูกินฝันเนี่ยอยู่ในร่างกายมาตั้งแต่สิบปีแล้วของพวกนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ควรที่จะใช้เลยเพราะว่ามันผิดกฎหมายอินคิวบัสสุดๆไอ้พระเอกมันเลยถามนะว่าสามารถแกะรอยคนได้ไหมเพราะว่าผมเนี่ยจะไปฉีกร่างมันคนหมอเนี่ยก็เลยบอกไปเนาะว่าแล้วว่าแต่ว่านายเนี่ยเอางูเนี้ยออกมาได้ยังไง ไอ้พระเอกก็บอกว่าผมแค่รู้สึกน่ะก็เลยใช้พลังเวทปกติเอามันออกมาเลย หมอที่ได้ยินเนี่ยก็เลยมองกับพี่ชายเนาะแล้วก็บอกไปว่าคือปกติแล้วของพวกนี้มันไม่ได้เอาออกได้ง่ายๆ คนที่จะเอาออกได้เนี่ยคือคนที่ใส่มันเข้าไป เพราะฉะนั้นแล้วนะอีคุยนายหรือเปล่าที่เป็นคนใส่มันน่ะให้กับลินโย พระเอกที่ได้ยินนะก็เป็นงงเลยเนาะแบบมันจะเป็นเราได้ยังไงวะเราเนี่ยนะจะทำร้ายลินโยภาพก็ได้ตัดไปสมัยทั้งสองคนเนี่ยยังเป็นเด็กอยู่เนาะมันก็ทำให้เราเห็นว่าอีคุยกับนายเอกอะเคยเจอกันมาก่อนนั่นเองอีพระเอกอะเคยถืองูกินฝันเอาไว้ทีนี้ก็ไปชนกับนายเอกแล้วอยู่ดีงูนั้นน่ะก็หายไป ไอ้พระเอกก็เลยบอกให้นายเอกช่วยหางูที่ฉันถือเมื่อกี้หน่อยสิแต่นายเอกมันก็งงเนาะมันไม่เคยเห็นงูเลยแล้วเมื่อกี้นายก็ไม่ได้ถืออะไรไม่ใช่หรอ นายเอกมันเลยถามว่างูเป็นยังไงอ่ะไหนลองแบบเล่ามาให้ฉันฟังหน่อยสิเดี๋ยวฉันจะได้ช่วยนายหา ไอ้พระเอกเนี่ยก็บอกลักษณะเนาะเด็กทั้งสองคนเนี่ยก็หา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 จนถึงเที่ยงนะก็หาไม่เจอพระเอกมันก็เริ่มเป็นเครียดแล้ว แต่ก็ช่างเถอะงูนั้นก็ไม่ได้มีความจำเป็นอะไรขนาดนั้นหรอกฉันไม่ได้ต้องการมันขนาดนั้นซึ่งเนี่ยก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ไอ้พระเอกกับนายเอกเจอกันเนาะหลังจากนั้นทั้งสองคนก็แยกย้ายกันเจอกันอีกทีก็มหาลัย ก็เพิ่งมารู้ความจริงว่าสุดท้ายแล้วอีงูกินฝันอะที่อีพระเอกอะมันทำหายตอนเด็กอะมันไปอยู่ในร่างของนายเอกนั่นแหละ ก็เวลาก็ผ่านไปมาสามวันเนาะนายเอกเนี่ยก็ลืมตาฟื้นขึ้นมาก็เห็นว่าพระเอกเนี่ยอยู่ใกล้ๆนายเอกมันก็เลยถามเนาะว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ยก็เลยไปเรียกอีคุยอีคุยแต่พอตื่นขึ้นมาเนี่ยก็ร้องไห้ไม่หยุดเลยอีคุยมันก็บอกเลยเนาะว่าที่นายเป็นอย่างเงี้ยทั้งหมดอะมันเกิดจากฉัน นายเอกก็ไม่เข้าใจว่าอีคุยเนี่ยพูดถึงเรื่องอะไรไหนอธิบายหน่อย อีพระเอกก็อธิบายทั้งหมดเลยเนาะว่าแบบงูกินฝันที่มันอยู่ในตัวนายเนี่ยเกิดจากอะไร นายเอกที่ดีนะก็คือช็อกไปเลยแบบอ๋อที่ฉันเป็นโรคทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเพราะว่างูกินฝันเหรอที่ไม่ได้อยู่กับเพื่อนที่ไม่ได้ไปเรียนเพราะว่างูกินฝันมันอยู่ในร่างฉันอย่างนั้นเหรอนายเอกเนี่ยก็น่าช็อกน่าชา แต่สักพักหนึ่งเนี่ยนายเอกก็ทำหน้าแบบผ่อนคลายอะแล้วก็บอกกับพระเอกไปเนาะว่าไม่เป็นไรหรอกนะ อีคุยอย่าโทษตัวเองเลยนะมันไม่ใช่ความผิดของนายตอนนั้นฉันก็จำได้แล้วล่ะว่านายต้องการที่จะหางูตัวนั้นจริงๆมันเป็นอุบัติเหตุและฉันก็แค่เจอเฉยๆนะ ไอ้พระเอกอะมันก็รู้สึกเสียใจเนาะคนที่ตัวเองชอบอะพูดอย่างนี้แล้วแบบเราอะเป็นส่วนที่ทำร้ายคนที่ตัวเองชอบด้วยไอ้พระเอกมันก็เลยบอกให้นายเอกอย่ายกโทษให้มันนะ ไอ้นายเอกมันก็เลยตอบตกลงฉันจะไม่ยกโทษให้นายหรอกเอาเป็นว่าสิ่งที่ฉันอยากได้เนี่ยคือฉันอยากจะจูบกับนาย พระเอกที่ได้ยินนะก็เลยแบบงงเนาะทำไมต้องจูบด้วยล่ะฉันเป็นคนเลวฉันเป็นคนไม่ดี ไอ้นายเอกเนี่ยก็เลยขอจูบ พร้อมบอกไปว่าถ้าจูบแล้วฉันก็จะไม่ยกโทษให้นายอยู่ดีไอ้พระเอกเนี่ยก็เลยตอบตกลงเนาะพระเอกเนี่ยก็เลยไปจูบกับนายเอก จูบไปจูบมาทีนี้ก็เสี้ยนกันก็เกือบจะมีอะไรกันที่ห้องพยาบาล อีพระเอกอะตอนที่นายเอกอะมันสลบอยู่อะมันก็ไปปรึกษากับอีรุ่นพี่จอมเวทเนาะว่าจะทำยังไงให้งูอะมันปลดปล่อยพลังชีวิตที่ดูดกลืนไป อีรุ่นพี่ก็บอกว่าไม่รู้ฉันเป็นแค่แบบนักเวทตอกต่อยทำไมไม่ลองไปถามคนที่ให้ยันกับหลินโยดูล่ะเขาดูเป็นนักเวทที่ชั้นสูงดีนะพลังยันครอบคลุมไปทั้งตึกขนาดนั้นน่ะเขาต้องพลังเวทเก่งกล้ามากแน่ๆพระเอกที่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าสนใจก็เลยอยากจะไปตามหาคนที่ให้ยันกับหลินโยเนาะ หลังจากได้ข้อมูลแล้วว่าอยู่ที่ไหนเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยก็เลยไปตามหาแม่มดแม่หมอพอเจอเนี่ยก็สรุปว่าเออชีแม่มดแม่หมอเนี่ยเป็นเด็กเนาะเป็นผมสีขาวๆผมคล้ายๆอีรุ่นพี่เลย อีพระเอกมันก็งงว่าทำไมถึงยังเป็นเด็กอยู่ล่ะนึกว่าโตแล้วว่าแก่ซะแล้ว อีแม่หมอเนี่ยก็บอกว่าอ๋อฉันแค่อยู่ในฟอร์มเด็กน่ะ สักพักนึงแม่หมอเนี่ยก็แปลงร่างเนาะแล้วก็กลายเป็นฟอร์มผู้ใหญ่แม่หมอเนี่ยก็เลยบอกไปหมดเลยเนาะว่ารู้แล้วว่าทั้งสองเนี่ยมาทำไมจะมาเอาพลังชีวิตงูกินฝันเนี่ยคืนให้กับเจ้าของร่างใช่ไหม ไอ้พระเอกเนี่ยก็เลยตอบว่าใช่มีวิธีหรือเปล่าแม่หมอก็บอกว่าง่ายมากตามฉันลงมาสิอีแม่หมอเนี่ยก็ทำคาถาเวทต่างๆนานาให้เนาะ พลังเวทของเจ้างูเนี่ยก็จะไปสิงสถิตอยู่ในแหวนมันจะไม่คืนให้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ในครั้งเดียวแต่ว่ามันจะค่อยๆทยอยให้เพราะฉะนั้นนายทั้งสองคนเนี่ยจะต้องใส่แหวนเอาไว้ แล้วช่วงนี้เนี่ยจะต้องตัวติดกันเพื่อให้พลังชีวิตเนี่ยกลับสู่เจ้าของร่างเดิมไอ้พระเอกเนี่ยก็ขอบคุณแม่มดแม่หมอเนาะแล้วก็กลับไปใช้ชีวิตตามปกติช่วงนี้นะทั้งสองคนก็จะตัวติดกันหนักมากๆเลยเพราะว่าจะต้องให้พลังชีวิตเนี่ยกลับมาคืนด้วยความที่เป็นแฟนกันแล้วเนี่ยมันก็คงจะแบบไม่ได้มี moment อะไรเยอะเนาะเพราะทั้งสองคนก็ซี้ก็เซอก็จูบอะไรกันไปแล้ว ในขณะที่ทั้งสองคนเนี่ยจะเซอกันในตอนเที่ยงอยู่ดีๆก็มีคนมาเคาะประตูนายเอกเนี่ยก็งงๆพออีพระเอกไปเปิดเนี่ยปรากฏว่าเป็นพ่อแม่ของนายเอกจ้า พ่อแม่ของนายเอกที่เห็นว่าอีคุยเนี่ยอยู่ในหอของลูกตัวเองนะก็งงเนาะก็เลยถามไปว่าทำไมอีคุยถึงอยู่ที่นี่คือทั้งสองคนเนี่ยรู้จักกันแล้วนะพ่อแม่ของไอ้นายเอกกับอีคุยอะรู้จักกันแล้วรู้จักตอนที่หลินโหยสลบไปสามวันอะแล้วอีคุยก็เลยโทรไปหาพ่อแม่บอกว่าเออไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวจะดูแลเอออะไรประมาณเนี้ย พ่อแม่เนี่ยก็กะว่าจะพาหลินโหยเนี่ยไปหาเที่ยวเนาะเพราะว่ามันเป็นวันหยุดครอบครัวนั่นเองอีหลินโหยเนี่ยก็เลยชวนอีคุยเนี่ยไปด้วยทั้งสองคนเนี่ยก็ไปดูหนังอะไรต่างๆที่พ่อแม่เนี่ยอยากจะไปดูสักพักนึงเนี่ยไออีคุยมันก็อยากจะจูบนายเอกเนาะเพราะว่าไม่ได้จูบตั้งแต่ตอนเที่ยงเลย นายเอกที่นี่นะก็เลยหันไปหาพ่อแม่เนาะว่าแบบเออพ่อแม่จะรู้หรือเปล่านายเอกก็เลยบอกกับอีขุยว่าจูบแป๊บเดียวเท่านั้นนะอีขุยมันก็เลยตอบตกลงทีนี้อีขุยมันก็จูบนานไงมันดันจูบนาน พ่อแม่ของลินโยที่เห็นเนี่ยก็ตกใจมากๆเลยเนาะก็เลยถามว่านี่เกิดเรื่องอะไรขึ้นอย่างนั้นหรอ ทั้งหมดเนี่ยก็เลยกลับไปคุยกันที่บ้านเนาะพ่อแม่ก็คือหน้าเสียมากๆเลยอะแบบเกิดอะไรขึ้นอะแล้วเมื่อกี้ทำอะไร ลินโยกับอีคุยเนี่ยก็เลยสารภาพความจริงเนาะว่าทั้งสองคนเนี่ยเออคบกันอยู่ตอนนี้พ่อแม่ที่ดีนะก็แบบงงอะเนาะแบบคืออะไรไม่เข้าใจอะทำไมถึงคบกันล่ะอะไรประมาณเนี้ยด้วยความที่พ่อแม่นางก็เฒ่าอะเนาะนางก็คงจะไม่เข้าใจว่าแบบผู้ชายผู้ชายคบกันคืออะไรอะไรประมาณเนี้ย พ่อแม่มันก็เลยถามกับลินโยไปเนาะว่านี่ลูกรู้หรือเปล่าแล้วเห็นด้วยหรอหรือว่าแบบชอบแบบนี้หรออะไรเงี้ยลินโยเนี่ยก็เลยตอบความเป็นจริงไปเลยว่าตนชอบอีขุยมากๆและอยากจะอยู่กับอีขุย พ่อแม่ที่ดีนะก็แบบหน้าซึมๆช็อกๆอ่ะก็เลยพูดไปว่า เข้าใจนะว่าทั้งสองคนเนี่ยชอบกันแต่ว่าก็คงจะต้องขอเวลาก่อนอะเนาะ ซึ่งวันนั้นเนี่ยบรรยากาศของทางบ้านเนี่ยก็คือดูไม่ค่อยจะ enjoy สุดๆเลยภาพก็ตัดไปในวันพรุ่งนี้เนาะพ่อแม่ลูกไอ้นายเอกแล้วก็พระเอกเนี่ยก็มาที่สวนสัตว์กันเพราะว่ายังไงซะมันก็ยังเป็นวันเที่ยวทั้งสี่คนเนี่ยก็ยังมาเที่ยวอยู่นั่นเองในขณะที่เที่ยวเนี่ยนายเอกก็จะ enjoy กับแบบสวนสัตว์มากๆเลยเนาะเพราะว่าก็ไม่เคยมาเหมือนกันไงอีพระเอกเนี่ยก็ถ่ายรูปให้ต่างๆนานาคนพ่อคนแม่เนี่ยก็จะแบบทำตัวแอบมองอ่ะเออก็จะแอบมองพฤติกรรมว่าแบบเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยก็ดูดูไปเออทำไมก็ดูธรรมชาติก็ดูปกติก็ดูไม่ได้มีปัญหาอะไรนี่นา พ่อกับแม่เนี่ยก็เลยไปคุยกันแล้วก็บอกไว้ว่าสุดท้ายแล้วคุณคิดว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาเนี่ยมันสมควรไหมคนพ่อเนี่ยก็บอกว่าดูดูวันนี้แล้วเนี่ยลินโยดูมีความสุขมากๆเลยนะนานแค่ไหนแล้วที่ไม่ได้เห็นลูกเนี่ยดูมีความสุขแล้วก็ยิ้มแบบนี้ คนแม่เนี่ยก็เลยบอกไปว่าฉันก็คิดเหมือนกัน เมื่อคืนน่ะฉันก็แอบตกใจ แต่พอลองคิดอีกที ลืมไปเลยเนาะว่าอีคุยเนี่ยเขาเป็นลูกของแอนเดรียแอสตาซึ่งเป็นไอดอลของเรา ฉันก็แอบตื่นเต้นเหมือนกันนะ ถ้าลูกเราเนี่ยจะได้คบกับลูกชายของเขาน่ะ คนพ่อเนี่ยก็คิดเหมือนกัน คนแม่เนี่ยก็เลยคิดว่าก็ดูๆไปก่อนแล้วกันเนาะ อย่าเพิ่งไปตัดสินอะไรเขาเลย ลูกเราก็เพิ่งจะหายป่วยแท้ๆ แถมยังได้ออกมาเที่ยวเล่นมีความสุขแบบนี้เนี่ย นี่น่าจะเป็นสิ่งที่เขาอยากจะเจอมาตลอด สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมา อีคุยแล้วก็ลินโยเนี่ยก็พาพ่อแม่ไปเจอกับเพื่อนๆเนาะก็ไปกินสุกี้ยากิกินสุกี้กัน คนแม่ที่เห็นว่าลูกเนี่ยดูมีความสุขกับแก๊งเพื่อนๆนะ แม่ก็มีความสุขเหมือนกัน ลูกจะได้ไม่ต้องทนทรมานอยู่คนเดียว เพราะพ่อกับแม่เนี่ยก็รู้ไงว่าลินโยอยากออกไปเที่ยว แต่ร่างกายอ่ะไม่ไหว หลังจากกินสุกี้เสร็จเนี่ย คนแม่ก็เลยชวนลินโยเนี่ยให้ไปคุยด้วย แล้วก็บอกให้อีคุยเนี่ยมาด้วยสิ พอทั้งสองคนเนี่ยไปฟังสิ่งที่พ่อแม่พูดเนี่ยก็ตกใจ เพราะว่าพ่อกับแม่เนี่ยก็บอกกับลินโยไปว่าจะไม่ตัดสินใจความรักครั้งนี้ จะไม่ตัดสินสิ่งที่ลูกเลือก แม่อยากจะให้ลูกเนี่ยมีความสุข แล้วก็รักษาช่วงเวลานี้เอาไว้ให้ดีๆ อย่าทะเลาะกันแล้วก็ดูแลกันและกันนะ นายเอกที่ได้ยินเนาะก็น้ำตาไหลเลยเนาะ เพราะว่าตอนแรกก็กลัวแม่จะไม่ยอมรับ กลัวว่าจะได้สู้กับแม่ เพราะว่ายังไงซะลินโยเนี่ยก็จะเลือกอยู่กับผัว เออเลิศ ไอ้พระเอกเนี่ยก็เลยสัญญากับคนแม่ว่าจะดูแลเป็นอย่างดี เอออีคนพ่อเนี่ยก็ปลื้ม ตกเย็นอีกวันหนึ่งก็มาถึงก็จะเป็นวันที่พ่อแม่เนี่ยก็จะกลับบ้านแล้วนั่นเอง หลังจากพ่อแม่กลับบ้านเนี่ยนายเอกก็เป็นซึมๆนิดนึงเพราะคิดถึงพ่อกับแม่ อีขุยที่เห็นเนี่ยก็เลยบอกเดี๋ยวจะพาไปที่ที่หนึ่งนายจะต้องชอบแน่ๆ ซึ่งที่ที่พาไปเนี่ยก็คือบนฟ้านั่นเอง อีขุยเนี่ยพานายเอกออกมาถ่ายรูปบนฟ้า เพราะว่าบนฟ้าเนี่ยวิวสวยสุดๆเลย นายเอกที่เห็นเนี่ยก็คือแบบไม่เคยคิดเคยฝันมาก่อนเลยเนาะว่าจะได้แบบมาอยู่ที่นี่ ขอบใจนายมากๆเลยนะอีขุย ไอ้พระเอกเนี่ยก็เลยบอกเนาะว่าฉันรักนายมากๆและฉันจะอยู่กับนายตลอดไป นายเอกที่ดีเนี่ยก็บอกว่าฉันก็จะอยู่กับนายเช่นกัน ทั้งสองคนเนี่ยก็กอดกันแล้วก็จูบกัน แล้วเรื่องราวของปีศาจกินฝันเนี่ยก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ทุกคน ถือว่าจบได้สวย แต่ก็แบบอุ๊ปส์นึกว่านายเอกจะเป็นอินคิวบัสด้วยซะอีกที่ไหนได้เปล่าก็แค่งูกินฝันเนี่ยไปสิงอยู่ในร่างเฉยๆ เอาล่ะ ถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด sub ด้วยนะทุกคน สำหรับวันนี้ noah bl ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน หวัดดีจ้า